สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ขนมไทยกับคุณแม่ตุ๊กตานะคะ กลับมาอีกทีนึง วันนี้เราจะนำเสนอในส่วนของขนมถั่วกวนนะคะ ซึ่งมีส่วนผสมหลักๆ ดังนี้นะคะ อันแรกก็จะเป็นในส่วนของถั่วเขียวเลาะเปลือกนึ่งนะคะ นึ่งจนสุกแล้วเนี่ยค่ะ 3 ถ้วยตวงนะคะ ต่อกันด้วยที่น้ำตาลทรายนะคะ 1 ถ้วยกับอีกเศษ1/4ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของมะพร้าว ก็เดี๋ยวมีกะทิอีกหนึ่งอย่างนะคะ กะทินี้ใช้ทั้งหมด2ถ้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ นำกะทินะคะ ใส่ในถั่ว ที่นึ่งสุกแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ กะทิเราใช้ทั้งหมด2ถ้วยนะคะ ก็ประมาณ2กล่องนะคะ กล่องละ250ค่ะ ตามด้วยมะพร้าวทึนทึกค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ จากนั้นนะคะนำมาปั่นค่ะ หากเป็นสมัยก่อนนะคะ เราก็จะใช้วิธีการตำกันนะคะ แต่นี่เพื่อประหยัดเวลานะคะ เราใช้การปั่นกันค่ะ การปั่นเนี้ยนะคะ เราจะปั่นไปเรื่อยๆจน ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ หลังจากปั่นได้ที่นะคะ เราก็จะนำมาใส่ภาชนะสำหรับการกวนต่อไปนะคะ ซึ่งการกวนเนี่ยค่ะ เราจะกวนไปเรื่อยๆจนมันแห้งนะคะ ก่อนที่จะนำไปกวนในกระทะนะคะ เราก็ต้องใส่น้ำตาลทรายก่อนค่ะ
เกลือสักหยิบมือ
เกลือเล็กน้อยนะคะ กวนเล็กน้อยก่อนค่ะ ก่อนที่จะไปใช้ความร้อนต่อนะคะ นี่ค่ะ เอามากวนกันนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ กวนไปเรื่อยๆค่ะ จนถั่วกวนของเราแห้งนะคะ นี่นะคะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ จนมันเริ่ม แข็งตัวแห้งนิดหน่อยนะคะ สีสันสวยงามเลยค่ะ เริ่มแห้งแล้วนะคะ แล้วก็เริ่มแข็งตัวเล็กน้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ จะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เมื่อกวนจากในกระทะเสร็จนะคะ เราก็เอามาลงพิมพ์ค่ะ นี่นะคะ ถั่วกวนนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็อาจจะเทใส่พิมพ์นะคะ หรืออาจจะทำให้สวยงามนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ข้างหน้านะคะ สวัสดีค่ะ